สวัสดีครับ ชาว summit war ทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ การจัดทีมนะครับ แล้วก็การจัดทีมการเรียง combo ต่างๆ แล้วก็รวมไปถึงไอเทมนะครับ ไอเทมที่ใส่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์นะครับฮาคิ แล้วก็ผลปีศาจ แต่ผมจะขอแบ่งเป็น สอง EP นะครับ ถ้าเกิดเป็นคลิปเดียวผมกลัวว่าคลิปมันจะนานเกินไปนะครับ เพราะแค่แนะนำตัวละครก็น่าจะใช้เวลาพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะขอแบ่งเป็น สอง คลิปนะครับ เป็น สอง EP นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมจะแนะนำตัวละครนะครับว่าตัวไหนมีความสามารถอะไรบ้างนะครับ อันนี้ผมจะพูดถึงตัว UR นะครับ เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้แนะนำตัวระดับ เอส เอส อาร์ ไปแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะขอเริ่มจากตัวใน ไอ ดี ของผมก่อนเลยแล้วกันนะครับ อันนี้เป็น ไอ ดี หลักผมเลยนะครับ เริ่มจากหนวดขาวก่อนนะครับ ผมจะบอกแค่จุดเด่นของตัวละครนะครับ หรืออาจจะมีขาดตกบกพร่องไปเดี๋ยวผมก็ขออภัยไว้ก่อนนะครับณที่นี้ผมจะขอบอกจุดเด่นของตัวละครนะครับ ส่วนอื่นๆ เราสามารถไปอ่านเพิ่มเติมเอาได้นะครับอ่าอย่างหนวดขาวนะครับ จุดเด่นนะครับ จุดเด่นของเขาคือนะครับ สร้างความเสียหายแล้วก็จุดเด่นเขาคือตรงนี้นะครับ เขาจะตีเจาะเกราะหรือว่าตีแบบไม่สนใจป้องกันนะครับ แล้วก็เขายังมีโอกาสนะครับ ที่จะลดพลังโจมตีของฝั่งตรงข้าม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ ถ้าเกิดเราเอาหนวดขาวเปิดก่อนถูกไหมครับ พอเราได้เปิดก่อนฝั่งตรงข้ามแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดมันติดนะครับ ฝั่งตรงข้ามพลังโจมตีลดลงทั้งทีม แล้วเวลาเขาสวนเราคืน เราก็จะได้รับ damage น้อยนะครับ ยังไงฝั่งเราก็ได้เปรียบแน่นอนถ้าหนวดขาวเราได้เปิดก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หนวดขาวนะครับ เอาไปยืนแทงได้ เพราะเขามี buff นะครับ ที่เขาทำให้ได้รับ damage ลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นเขามีความถึกความอึดในตัวเขาเองอยู่แล้ว แล้วก็ buff พวกนี้นะครับ มันจะอยู่ไปเรื่อยๆ จนจบการต่อสู้เลยนะครับ ดีมากๆนะครับ หนวดขาวนะครับ เป็นตัวที่คุ้มค่านะครับ ถ้าเกิดเป็น ไอ ดี เริ่มต้นนะครับ ใครคิดจะเติมผมแนะนำเลยหนวดขาว มันจะขายอยู่แค่ เจ็ด วันนะครับ หนึ่งตัวราคา สามร้อยสามสิบ บาทนะครับ คุ้มมากๆ เจ็ด วัน มันจะทำบวก ห้า ได้พอดีเลยนะครับ มันจะอยู่แค่ เจ็ด วันนะครับ ใครคิดจะเติมนะครับ แค่ เจ็ด วันแรกเท่านั้นนะครับ ถ้าหลังจากนั้นมันจะกลายเป็นตัวละ สามพัน นะครับ ไม่ใช่ตัวละ สามร้อย แล้วนะครับ อ่า ต่อมานะครับ เลลี่นะครับ ราชานรก ตัวนี้เป็นอีก เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ติด meta นะครับ โหดดีนะครับ ครบเครื่อง เป็นทั้ง damage เป็นทั้ง support นะครับ buff ให้ทีมนะครับ จุดเด่นตรงนี้เลยครับ เขาจะเพิ่มนะครับ cri damage นะครับ เพิ่มพลังโจมตีให้เพื่อนร่วมทีมนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ทีมเราพลังโจมตีบวกขึ้นเลย โดยแค่มีเลลี่อยู่ในทีมนะครับ แล้วเห็นไหมครับว่า buff จะคงอยู่ตลอดการต่อสู้ไม่สามารถลบล้างได้นะครับ ก็คือแค่มีเรลี่อยู่ในทีม พลังโจมตีเราเพิ่มแล้ว เราลองนึกภาพนะครับว่า พลังเวลาหนวดขาวตีใช่ไหมครับ พลังฝั่งตรงข้ามลดลง แถมพลังฝั่งโจมตีของตัวทีมเราเองนะครับ เพิ่มขึ้นจาก buff ของเรลี่ มันโกงมากนะครับ combo ประมาณนี้นะครับ อ่าอันอื่นก็อันนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ อย่างอันอื่นนะครับ skill หนึ่งนะครับ มันก็จะโจมตี โจมตีแล้วก็อ่าทำให้นะครับ ตัวมันมีมี buff นะครับ เวลามันโดนโจมตีมันจะได้รับ damage ลดลง แล้วก็มีการสะท้อน damage กลับคืนด้วยนะครับ เอออีกอันนึงจุดเด่นของลิลี่นะครับ skill ulti นะครับ skill นี้ ยิ่งศัตรูน้อย damage ยิ่งแรงนะครับ อันนี้คือจุดเด่นอีกอันหนึ่งของเลลี่นะครับ ประมาณนี้ แต่ที่หลักๆนะครับ ที่ผมชอบสุดก็คือเป็นการเพิ่ม เอ ที เค นี่แหละครับ ให้ทั้งทีมนะครับอ่าต่อมานะครับนามิ อันนี้ทุก ไอ ดี นะครับ มีอยู่แล้วนามินะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนึงนะครับ ว่าตัวละครพวกนี้มันหาจากไหนได้บ้างนะครับอ่านามินะครับเขาก็จะมีโดมนะครับ มีกลางโดมใน ulti ของเขานะครับ มันเป็นการแชร์ damage นะครับ skill หนึ่งนะครับ ก็คือ buff เอ ที เค หรือว่า buff พลังโจมตีเห็นไหมครับเลลี่ก็ buff นามิก็ buff นะครับ เวลาจัด combo ผมจะผมจะจัดให้นามิเร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าเร็วที่สุดปุ๊บนะครับ มันจะเพิ่ม damage ให้ทั้งทีมก่อนที่หนวดขาวก่อนที่เลเล่จะโจมตีได้ buff พลังโจมตีไปมันก็จะทำให้โจมตีแรงขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราเราสังเกตข้อสุดท้ายนะครับ เขาบอกว่าหากเป้าหมายเป็นฮีโร่กายภาพ อย่างเช่นเลลี่นะครับ เลลี่เอยซันจิเอยอุซบเอยพวกนี้นะครับ เขาก็จะเพิ่มคิไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงมากๆนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกหนวดขาว พวกคิซารุนะครับไอ้พวกนี้มันเป็นตัวเวทนะครับ มันก็จะไม่ได้ buff อันนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันสุดท้ายก็คือ skill ติดตัวอันสุดท้ายนะครับ เมื่อนามิตายมันจะฮิวนะครับ ผมเห็นบางทีมบางคนนะครับ เอานามิไปยืนแทงหน้าสุดเลย พอมันตายมันก็จะฮิวให้ทั้งทีมอะไรประมาณนี้นะครับอ้าวตัวต่อมานะครับ อันนี้ อันนี้ผมบอกก่อนนะครับ ทีมที่ผมใส่ทีมทีมที่ผมจัดอยู่ตอนนี้เป็นทีมที่ค่อนข้าง damage จ๋าเลยนะครับ เป็นดามเป็นแต่ละตัวนะครับ เป็น damage มี damage ของตัวเองและยังมี buff นะครับ ที่เสริมให้เพื่อนได้ด้วยนะครับ อย่างคิซารุนะครับ มันก็จะตีตีเจาะเกราะเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ตีเจาะเกราะแล้วก็แล้วก็คล้ายๆกับโรบินเลยครับ ตัวนี้ เวลามันโจมตีนะครับ มันจะลดเกราะของศัตรูนะครับ มันตีโดนกี่ตัวมันก็จะลดไปเลยนะครับ ลดลดเกราะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เยอะมากๆนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยังมีเพิ่มนะครับ skill สองของคิซารุนะครับ มันจะเพิ่ม speed ให้กับทีมนะครับ ดีมากๆนะครับ อันนี้ ส่วน skill อื่นๆนะครับ เราเราก็ไปสามารถอ่านเองได้นะครับ อันนี้มันไม่ค่อยมีอะไรมากแล้ว นะครับ มาดูตัวอีกตัวสุดท้ายนะครับ ในทีมผมนะครับทาฟังก้ารอนะครับ รอล่างนี้นะครับ skill หนึ่งมันจะไปโจมตีตัวที่เร็วที่สุด ผมก็จะเดาว่าเป็นนามิแล้วกันฝั่งตรงข้าม เพราะว่าหลาย ๆ ทีมก็จะจัดนามิให้อยู่เร็วที่สุดนะครับ เพราะให้มัน buff damage ให้ทั้งทีมนะครับ ไม่ใช่ดามินามิมันจะ buff damage ให้ สองถึงสามคนที่มีพลังโจมตีมากสุดอะไรประมาณนี้นะครับ อ่านะครับทาฟังก้ารอนะครับ มันก็จะทำการโจมตีไปหาศัตรูที่มีความเร็วที่สุดนะครับ แล้วก็จะสร้างเอฟเฟกต์หลับนะครับ เอฟเฟกต์นี้นะครับ เมื่อโดนโจมตีสามครั้งนะครับ โดน skill อะไรก็ตามหนึ่ง สอง สามปุ๊บมันก็จะหลุดหลุดจากการหลับนะครับ ถ้ามันไม่หลุดมันก็จะน็อกอยู่อย่างนั้นไป อ่าสองรอบเลยนะครับ มันก็ถือว่าเป็นโกงนะครับ แต่ว่ามันโดนปลดง่ายไปนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็คือมองข้ามไปเลย มันมันเกิดยากมากๆครับ อ่าแล้วก็มาดูต่อไป skill สามนะครับ หรือว่า ulti มันก็จะ heal นะครับ ตัวนี้จะเป็น heal หมู่ นะครับ heal เสร็จแล้วก็จะมีเพิ่มโล่นะครับ เพิ่มโล่ใน อ่าอัตราการ heal ที่มันเกินสมมุตินะครับ สมมุติว่า หนวดขาวผมมี มีเลือดที่ห้าร้อยนะครับ แต่ว่ารอมันฮิวไปหนึ่งพันนะครับ ซึ่งมันเกินเลือดของหนวดขาวใช่ไหมครับ ไอ้ห้าร้อยที่มันเกินมา มันก็จะเอาไปสร้างเป็นโล่แทนนะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะคราวนี้เดี๋ยวมาดูตัวอื่นๆนะครับ เราจะมาดูตัวอื่น ตัวที่น่าสนใจตัวอื่นนะครับ ผมจะ อ่าแนะนำจากกลุ่มหมวกฟางก่อนนะแล้วกันนะครับ อ่าตัวนี้ลูฟี่นะครับลูฟี่ เอ็น ดับเบิลยู อันนี้เป็นตัวที่เก่งเก่งโกงระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ผมจะไม่แนะนำ แต่ผมจะยังไม่เข้าไปดูนะครับ เพราะว่าอะไรตัวมันหายากครับ มันมีกล่องที่ได้จากกิจกรรม แต่เราก็ต้องเอาไปเลือกเรลี่ก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้เอามาเล่นให้มัน buff ทีม นะครับไอซันจินะครับ ซันจิก็เป็นตัวละครที่
俺で力になれることがあれば
เก่งโหดอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ผมเล่นมานานมากแล้ว
言ってくれ。
ไอ ดี ผมยังสุ่มไม่ออกเลยนะครับ ประมาณนี้ ไอตัวนี้นะครับจุดเด่นของมันก็คือมันจะตีสวนกลับนะครับ ผมจะไม่ขอเข้าไปอ่าน skill นะ ผมจะขอพูดรวมๆเลยนะกันนะครับ พวกนี้ซันจินะครับ เวลามันโดน damage นะครับ สมมติว่าอีกฝั่งตรงข้ามมาตีโดนมัน มันจะตีสวนกลับทันทีนะครับ แล้วมันก็จะสามารถตีได้หลาย ๆ ครั้งด้วยนะครับ เวลามันเกิดเงื่อนไขตามที่ตัวมันมี skill นะครับ มันก็จะทำการตีนะครับ อ่าโซโล่อันนี้เป็นทีเด็ดอีกหนึ่งตัวนะครับ
焦っても今の俺たちじゃ
skill ของมัน อันนี้นะครับมันจะ skill ถ้าอยู่ในทีมนะครับ ในแก๊งหมวกฟางนะครับ อันนี้ผมขอแนะนำนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดใครมีทรัพยากรนะครับ ปั้นทีมหมวกฟางได้บอกเลยว่า แค่อ่าน skill นะครับผมแค่อ่าน skill แล้วเฉยๆนะครับ ผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดปั้นจริงๆมันจะโหดไหม เพราะมีหลายๆตัวนะครับ อ่าน skill แล้วโหดมาก แต่พอเล่นจริงๆไม่โหดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคูซันนะครับ ประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับ อย่างลูฟี่นะครับ มันจะมี skill หนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขออ่านสักครู่นะครับ อ่าน่าจะเป็น skill อันนี้นะครับ ก็คือมันจะเพิ่มนะครับ เพิ่มทั้ง damage ทั้งอะไรต่างๆนะครับ ให้กับกลุ่มหมวกฟางนะครับ มันคือคือมันจะ buff กลุ่มหมวกฟางให้เก่งขึ้นประมาณนั้นเองนะครับ อ่ากลับมาที่โซโลนะครับ โซโลมันจะไอตัวนี้นะครับ จุดเด่นของมันคือมันจะฟันตัวที่เป็นพวกสายเวทนะครับ อย่างเช่นหนวดขาวคิซารุอะไรพวกนี้นะครับ มันจะมันจะตีพวกนี้ได้โหดมากๆนะครับ ตีได้แรงขึ้นมากๆนะครับ บุ๊กอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ไม่ค่อยโอเคนะครับ ผมขอข้ามมาเลยแล้วกัน อ่ะมาดูฝั่งของกลุ่มโจรสลัดนะครับ หนวดดำตัวนี้นะครับ เอาจริงๆหนวดดำเป็นตัวที่โกง โกงตามเนื้อเรื่องในวันพีซเลยครับ ตัวนี้เก่งมากๆ แต่จะเก่งได้กระเป๋าต้องหนักครับ บอกไว้ก่อนถ้ากระเป๋าไม่หนักให้มองข้ามไปเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องไปปั้นนะ เพราะว่าต้องมีของเยอะจริงๆมันถึงจะโหดนะครับ จุดเด่นของมันก็คือเมื่อมันฆ่าได้นะครับ มันจะทำทำการไหลนะครับ ไหลเหมือนบัตเตอร์ไฟใน อาร์ โอ วี เลยครับ ประมาณนั้น แล้วนะครับ มันก็ต้องบวกเยอะๆนะครับ ต้องแบบผมเห็นมีคนปั้นบวกสิบนะครับ บอกเลยว่าโหดนรกแตกแน่นอนนะครับ ขนาดนั้น อ่ามาที่ เอส นะครับ คู่ปรับหนวดดำนะครับ เอส ตัวนี้นะครับ มันจะเก่งในเรื่องของการตีบอส เรื่องของการไต่หอนะครับ พวก พี วี อี ตีบอสนะครับ แต่ถ้าเอาไปลง พี วี พี ตีคน อันนี้ไม่แนะนำนะครับ ผมลอง test แล้วครับ บวกห้า กากพอๆกันกับคู่ซันเลยครับ ตัวนี้ น้ำกับไฟ น้ำกับน้ำแข็งนะครับ พอๆกันเลย ไม่ใช่น้ำกับน้ำแข็ง ไฟกับน้ำแข็งนะครับ อ่า ส่วนแคคเกอร์กับโดฟาผมจะไม่ขอแนะนำนะครับ เพราะว่าคนที่จะมีได้ก็ต้องเป็นคนที่สายเติมนิดนึงนะครับ พวกนี้ถึงจะสามารถมีได้นะครับ อย่างแคคเกอร์ก็คือเป็นกิจกรรมล่าสุดนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันได้มายังไงนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ที่บ้านของ อ่า กลุ่มทหารเรือนะครับ มันก็จะมีแค่สองตัวนะครับ ที่สองตัว จริงๆผมอยากได้กราฟมากเลยนะครับ มันมี skill หนึ่งที่ลดการรักษาของฝั่งตรงข้ามนะครับ อ่า จะมี มีฮอกนะครับ มีฮอก เดี๋ยวมันจะมาเล่นไปเรื่อยๆ มันจะมาให้ซื้อครับ ห้าพัน เพชร แค่ ห้าพัน เพชรนะครับ ถ้าเกิดเซิร์ฟไหนมาแล้ว ผมแนะนำให้ซื้อไว้เลย ไม่เก่งหรอกครับ แต่ว่าเอามาประดับ ไอ ดี ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อย่างคิซารุผมก็แนะนำไปแล้วนะครับ ส่วนคูซันนะครับ ผมบอกเลยว่าเท่าที่อ่าน skill มันดีมากๆเลย แต่ผมลองปั้นบวกห้าบวกมาแล้วนะครับ ไอ ดี ผมนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู คูซันนะครับ เห็นไหมครับ บวกห้า แถมยังมีตัวเหลืออีก ไม่รู้จะมาอะไรเยอะแยะนะครับ ผมลองปั้นลองอัด damage ใส่แบบสุดๆแล้วนะครับ สุดท้ายผมต้องกลับมาใช้มาใช้ที่คิซารุเหมือนเดิมนะครับ คิซารุดีกว่าเยอะนะครับ ประมาณนี้คูซันนะครับ ผมเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆไปอ่านเอาแล้วกันนะ อันนี้เพราะว่าไม่ไม่แนะนำเลยครับตัวนี้ แต่ว่าถ้าถ้าอย่างต้นเกมนะครับ ไม่มีตัวอะไรสามารถเอาลงทีมได้นะครับ เท่านี้นะครับ การจัดทีมเอามาดูที่การจัดทีมนะครับ ผมจะจัดแบบนี้นะครับ ใน ไอ ดี ของผม เดี๋ยวส่วนเรื่องของอ่าสัตว์นะครับ พวกนี้นะครับ พวกสัตว์เลี้ยงพวกนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าควรจัดยังไงแบบไหนนะครับ สัตว์แต่ละตัวมีความสามารถอะไร เดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ครับเร็วๆนี้เลย อ่านะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ การจัดทีม ผมจะเอาหนวดขาวมายืนรับ damage เลยนะครับ ผมก็จะมีการสลับตำแหน่ง อาจจะเป็นแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นแบบนี้ แล้วแต่ว่าเราจะเล่นอะไร แต่ถ้าไป พี วี พี หลักๆ ผมก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ สลับตำแหน่งกันไม่ไม่กี่ตำแหน่งครับ แต่ผมจะเอาหนวดขาวยืนหน้าสุดเสมอนะครับ ก็คือเอามันมารับ damage นะครับ ประมาณนี้นะครับ การจัดทีม อ่า ตรงนี้นะครับมันจะไม่ต่างกันมาก ถ้าใครไม่มีทาฟังก้ารอนะครับ ก็คือเอาแค่ชอปเปอร์ลงไปแทนนะครับ ประมาณนี้ อ่า แล้วก็ตัวแท้งถ้าใครไม่มีหนวดขาว ก็อาจจะใช้เป็นโจ๊ดนะครับ เป็นโจ๊ดหรือเป็นอูซบพวกนี้นะครับ หรือจะว่าหรือว่าเป็นซันจิก็ได้นะครับ เอามายืนรับ damage แทนประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวคราวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเป็นเรื่องของพวกไอเทม เดี๋ยวผมจะขอตัดไปอีกคลิปหนึ่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่าไอเทมควรใส่แบบไหนนะครับ แล้วก็การจัดเรียงคอม combo ในเรื่องของ speed หรือ buff อะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ สวัสดีครับ
Okay, let's go.